สวัสดีนะครับนายซิลมิคิงทุกท่านที่กลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะอย่าเพิ่งเบื่อกัน <laughs> มาแจ้งเกมมันก่อนรอบ2 ทุ่ม วันนี้ PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมเหมือนเดิมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นย้ำว่าเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นแต่ไม่ได้แตก 100% นะครับนะก็เลือกเอาที่เราชอบก่อนแล้วกันนะแล้วแต่ใครถนัดใครไม่ถนัดก็เหมือนที่บอกทุกรอบว่านะดูเพื่อนๆในกลุ่มเอาดีกว่านะถ้าไม่ถนัดในช่วง go time พี่คิงเลือกแมวมาผีกูจะไม่ไปเด็ดขาดนะกูบอกไว้เลยนะแต่บอกไว้แล้วแหละว่าจากลองเดี๋ยวลองแมวดูก่อนแล้วกันว่ายังไงเดี๋ยวถ้ามันมาดีมีกำไรอาจจะแวบไปเจ้าผีสักนิดสักหน่อยเนาะโอเคบรรยากาศในกลุ่มดูกันสักนิดวันนี้คึกคักมากมายตั้งแต่รอบบ่ายแล้วแต่ว่าช่วงบ่ายพี่คิงบอกไปแล้ววันนี้พี่คิงตึงมาก เลยพักไปก่อนนะ มารอบค่ำวันนี้ขอ test ดวงกันรอบค่ำกันต่อวันนี้นะรู้สึกวันนี้ค่อนข้างจะคึกคักเนี่ย นี่ดูแตกกระจุย นี่เดี๋ยวให้ดู ไหนวะแม่งคุยอะไรกันเยอะขนาด นี่ มาจองหนึ่งช่วงนี้ fever จริงพี่คิงเห็นแม่งแตกกันทุกวันเลยเนี่ยมาจองหนึ่งมาจองสองเนี่ยนะ เดี๋ยวค่อยไปลองนี่ เอา <laughs> เอ็นดูนะนี่เกมหนึ่งวันนี้ที่เห็นรอบช่วงบ่ายหลังจากที่เราเล่นเสาถ้ำมันไปนี่มีคนแตกค็อกเทลหลายคนมากนี่ดู1 2 3ไหน ไหนวะรู้สึกว่า 4-5 คนอ่ะพี่คิงว่าจะไปลองสักหน่อยนึงนะแต่ยังหาในช่วง go time ไม่ได้ก็ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่เพราะมันเป็นเกมที่พี่คิงไม่ค่อยถนัดนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนะบรรยากาศในกลุ่มนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับทำไมกูลากไม่ไปล่ะ โอเคมาเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วดึกแล้วไปเริ่มกันเลยครับ มา200 test ดวงกันรอบค่ำวันนี้ ขอลองดูก่อนนะ ถ้ามีกำไรเมื่อตอนบ่ายเอาจริงวันนี้แม่งทั้งวันพี่คิง ไม่ได้กำไรเลยนะ แม่งเกม หน่วงหน่วงไม่ใช่นี่คือไม่ใช่เกมว่ามันหนืดๆเลยนะมันหน่วงใจไหม ฟรีก็แล้วฟรีในก็แล้วปั่นก็แล้วไม่จ่ายจริงๆเมื่อเช้าโอ้โหกูละเชื่อมเลยวันนี้ เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้พี่คิงก็มี feel นี้นะ มึงแค่ไม่เห็นกูบอกเลยว่ากูเจอกันบ่อย วันไหนที่ไม่จ่ายแม่งก็คืออื้อหัวร้อนกันไป ไปได้อยู่นะเอ้ยไม่ได้สักนิดเหรอ ปั๊บ คำนวณอะไรดูดีนะ ปั๊บ เนี่ยดูคอมโบกระจุยกระจายเลย มา ไล่ดูก่อน รอบที่แล้วเราไปแมว ถ้าไม่ได้กับเข้าฟรีนี่กูซื้อไม่จ่ายเลยนะรอบที่แล้วนะต้องดูอะว่ารอบนี้ว่าเข้าไปแล้วจะอุ้ยไม่ซูชิธรรมดา ไม่ใช่ซูชิข้าวปั้นรอบที่แรกก็แบบนี้แหละ โอ้ข้าวปั้นแม่งไม่ได้ช่วยกูเลย โอ้มา test กันไปเลยจบๆ4ตัวไม่แถมกันเลย มาดูกัน จ่ายไม่จ่าย ไม่จ่ายก็เลิก วันนี้กูนอนก็ได้นะ แมวรอบที่แล้วมา ตอนแรกทำท่าจะได้ดูกันยัง ตอนแรกทำท่าเหมือนจะได้พี่คิงไปทะลึ่งเองแหละผิดที่กูเองแหละรอบที่แล้วนะวันนี้เราสัญญาว่าเราจะไม่เล่นกันแบบทะลึ่งแล้ววันนี้เราจะเล่นกันแบบ safe safe เฮ้ย อีกสักรอบก่อน ยังไง อย่านะลูกอย่าพลาดนะมึงเห็น0 บาทกูไหม เกรงใจ0 บาทกูด้วย เข้าไหมเข้ากูเถอะเอ้ย ไม้แรกก็โดนซะแล้วกูว่า ฟับฟับ นิ่งกริบ พัดสองโอ้โหพัดสองก็ไม่ให้ ไอ้มาอุ้ยพัดสองไม่ได้ได้พัดเต็มเลย โอ้ยเอาเว้ยแม่งยังรอด โอ้ยแม่งเอ้ยถ้าไม่ได้พัดสองนี่มาช่วยนี่กู0 บาทจริงๆนั่นน่ะ440โอ้แม่งยังพลิกกลับมาได้ดู เหลือเชื่อ โอ้ ยังดีนะนั่นน่ะที่มันคูณเยอะๆนะแมวมันมาอุ้ย แมวมันมาเยอะพอดีนะนั่นน่ะถ้าคือมาแบบลายนั้นแล้วแม่งมาตอนแรกนะคือแล้วแบบหมุนทิ้งหมดนี่กูก็เน่าเหมือนกันนะ ยังมีบุญอยู่เว้ย วันนี้เราจะเล่นกันแบบ safe safe เราจะไม่ทะลึ่งกันนะพี่แมววันนี้พี่คิงขอแบบนิดๆหน่อยๆพี่คิงจะได้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับหลายวันแล้วรู้สึกว่าแม่งมารอบดึกกูตายตลอดเลยเนี่ยรอบค่ำเนี่ย หลอกหลอนกูมาก ไม่ลง สักนิดสักหน่อยพัดช่องหนึ่ง เนี่ยลายแม่งงั้นนอกโอเคเลยนะ วันนี้ลายแม่งรู้สึกว่ามาค่อนข้างจะเต็มแผงอยู่นะ ยังได้อยู่ แต่เราไม่ซื้อเราขอดูคำนวณก่อน <laughs> กูจะไม่ทะลึ่งวันนี้กูบอกแล้วว่ากูจะไม่ทะลึ่ง นอกจากจะไม่มีคำนวณแบบนี้ โอ้ถามจริงว่า10หมุนไม่มีคำนวณเลยเหรอ โอ้โห เหลือเชื่อ แต่มี โอ้10หมุนไม่คำนวณเลยเบ็ด6เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆ scatter 3ตัว ปั๊บ มาแล้ว scatter ลูกพ่อ โอ้ยมันน่ารัก โอ้วันนี้เข้าฟรี เฮ้ย โอ้โหอย่าเค็มขอร้อง ตึ๊บตึ๊บ แม่งไม่คำนวณเลยเนี่ยมาแบบนี้อีกแล้วแม่ง0 บาทอีกแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหมึงอย่าบอกว่ามึงหมุนทิ้งหมด โอ้โห50เอากูเอาหมดแล้วจังหวะนี้อ่ะมาโอ้แม่งเบ็ดเสียบอกว่าจ่าย100 เดียวอุ้ย ซูชิช่องหนึ่งลงกูจะกราบโอ้โห มาแล้วโอ้ โอ้แมวบ้านมันกินซูชิดู เย็ดเก้ โอ้โหพนมมือกราบเลยพี่แมว โอ้ย เขาปั้นแม่งเต็มทุกช่อง โอ้ยแม่งวันนี้สุดจัดประหลัดบอกกับพี่แมว โอ้ยขอบพระคุณซูชิโอ้โห โอ้เพิ่งรู้ว่าแมวชอบกินซูชิ เอาเรื่อง เหลือ17หมุนปล่อยทิ้งเลยนะมาดูกันว่าจะยังไงเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ายังมีคำนวณอะไรหรือว่า นะอาจจะลองไม่แน่เดี๋ยวเราลองอาจจะลองซื้อดูสักไม้ถ้ามันไม่จ่ายแล้วเดี๋ยวเราอาจจะเพ่นกันแล้วนะ โอ้วันนี้พอแล้ว happy แล้ว happy รอเลย ใครจะให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันวันนี้กลัวลมดีแล้วรอบค่ำ วันนี้เราจะนั่งสะบัดหัวรอกันเลย อู้ยังได้อยู่เว้ย อู้ยสักดอกไม่ได้เหรอ โอ้ดู3ตัว โอ้วันนี้แม่งลายมาเต็มกระดานบ่อยมากจริงๆด้านนอกอ่ะ มา ซื้อแม่งเลย300เบ็ดเดิม จัดไปแจมๆมาลองดูกันไหมนี่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายอย่างน้อยเราเหลือกลับไป 1,500 แน่ๆแล้วละนะ โอเคแล้ววันนี้พี่คิงโอเคแล้ว โอ้หลังจากที่วันนี้เราตึงกันมากโอ้โหวันนี้กูแทบจะหัวร้อนเคลี้ยง อันนี้กันแล้วนะ โอ้โห โอเคได้อยู่แมวมา10หมุนไม่ใช่มา10หมุนมาคูณ10อย่างเลย6หมุน ข้าวปั้นเอ้ย เลย4หมุนโอ้แต่มันหมุนทิ้งเยอะเลยนะตอนแรกๆนะดูดิ3หมุนสุดท้ายมีแบบเดิมไหม โอ้โหคูณ20เลข2หมุนขอแบบเมื่อกี้ หมุนสุดท้ายอย่าให้ผิดหวังโอ้โห ไม่จ่ายแล้ว หลังจากที่เมื่อกี้จ่ายไป2รอบรอบนี้ไม่จ่ายแล้ว พอโอเควันนี้รอบค่ำแมวมา happy ending หลับฝันดี โอ้ย เอาเรื่องอยู่วันนี้ด้านในจ่าย2รอบติดๆเบิ่มๆนะโอ้โหเหมือนจะ วันนี้ลายค่อนข้างจะโอเคเลยคำนวณด้านนอกค่อนข้างจะดีด้วยนะอ่ะก็ลองดูแล้วกันแมวหลังอัปเดตพี่คิงว่าดีกว่าทำอ่ะนะดีกว่ากิเลนด้วยอ่ะกูตีว่าดีกว่า2เกมเนี่ยนะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะพี่คิงบอกแล้วว่าแล้วแต่ความถนัดนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมคำเทิงส่วนจะให้รีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ